ดีครับก็ผมถ่ายไอ้แม่เดี่ยวที่อยู่บนรถนี่นะครับนะครับ ไอ้เจ้านี้เขามาจากโคราชนะ นะครับ ก็มาซื้อที่ชนบทขอนแก่นนี่นะครับ ก็เป็นแม่เดี่ยวเลยนะแม่โคง โคงใหญ่นะครับนะครับ ก็ นะ ก็วัวลักษณะนี้ขายได้นะนะ เอ่อโครงแต่ละตัวนี้ก็ราคาก็สอบถามก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ นะครับไม่ถึงสองหมื่นนะครับนะครับ ก็โครงใหญ่นะก็เขาก็จะนำไป ขุนหรือนำไปขายต่อนะ จากโคราชนะ นะครับ ก็วัวโครงใหญ่ๆแบบนี้ขายได้นะที่ตลาดชนบทขอนแก่นนี่นะครับ เห็นนะครับ ก็ซื้อเยอะนะเจ้านี้ซื้อเยอะ นะครับ ครับก็ถ่ายภาพมาฝากถ้าท่านที่มีวัวโครงใหญ่ๆขายได้นะ ก็ขายได้ชนบทขอนแก่นนะครับ นะครับ ครับกับสวัสดีครับ